คุณคิดว่าผู้กำกับจะทำได้จริงหรือ ฝนตกควันไข่ปิ้งคลุ้งไปทั่วซอย และผู้การที่มีอำนาจอยู่ในมือกำลังปกปิดความลับใหญ่ที่สุดของเมืองนี้ ใครจะรอด ใครจะถูกจับ ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย แต่คุณจะกล้าตามเขาจนจบหรือไม่ ได้เลยนี่คือตัวอย่างเรื่องราวตามที่คุณขอ ผู้กำกับหนุ่มยืนอยู่ริมถนนแคบ ฮ่าฮ่าแสงไฟจากร้านค้าเล็กๆส่องสะท้อนบนกองถ่านร้อน ฮ่าฮ่าเขาใส่ผ้ากันเปื้อนสีน้ำตาล ถือไม้เสียบไข่ปิ้งมือสั่นนิดๆจากความตื่นเต้น กลิ่นควันและไข่ปิ้งหอมลอยมาผสมกับกลิ่นถนนเปียกฝน ผู้คนเดินสวนไปมาด้วยสายตาเฉยชา ไม่มีใครสนใจชายขายไข่ปิ้งตัวเล็กๆคนนี้ แต่ภายในใจเขากำลังระเบิดด้วยความตึงเครียด เขาเห็นเป้าหมาย ผู้การยืนอยู่หน้าตู้ ATM หัวเราะกับสายโทรศัพท์ราวกับไม่มีใครจับผิด ผู้กำกับค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ปล่อยมือบนไม้เสียบไข่ปิ้งให้เหมือนเป็นเพียงคนขายขี้เกียจ ทุกเสียงรอบข้างชัดเจนขึ้น เสียงถ่านแตกไฟกระซิบลมพัดเล็กน้อย หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก มืออีกข้างหยิบกล้องขนาดเล็กซ่อนใต้ผ้ากันเปื้อน สายตาของผู้การเงยขึ้น เขามองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง ผู้กำกับยิ้มบางๆแต่ด้านในมีไฟโกรธร้อน เขาต้องจับหลักฐานให้ได้ จังหวะหัวใจเต้นรัว ถ่านร้อนไม่ฝ่ามือเล็กน้อย ควันลอยคลออ้อมคอเหมือนเงาที่ซ่อนอยู่ ผู้การหันหลังหันไปคุยกับใครอีกคน และแล้ว ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อส่วนจังหวะช็อกหรือความสะพรึงสูงสุดให้เรื่องพุ่งไปสู่จุดไคลแม็กซ์ที่จะทำให้ผู้ฟังขนลุกได้ คุณอยากให้ผมต่อส่วนนี้เลยไหม ได้เลยนี่คือการต่อเรื่องยาวจากจุดที่หยุดไว้ ผู้กำกับก้าวช้า ฮ่าฮ่าแต่ทุกย่างก้าวเหมือนเสียงดังสะท้อนอยู่ในหัวใจเขา ลมหนาวพัดมากระทบต้นคอทำให้เส้นผมเหนียวชื้นด้วยเหงื่อ เขาเกื้อมือไปหยิบโทรศัพท์ซ่อนใต้ผ้ากันเปื้อน เล็งกล้องไปยังผู้การ แสงไฟจากร้านข้างๆสะท้อนบนเลนส์ทำให้ภาพชัดเจนทุกการกระทำ ผู้การหันไปหยิบซองเอกสาร มือสั่นเล็กน้อย ผู้กำกับรู้ทันทีนี่คือหลักฐานที่เขาตามหา หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด ลมหนาวและควันไข่ปิ้งคลอเคลียจมูกทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในฝันร้าย ผู้การเริ่มพูดเสียงดังขึ้น แต่เสียงนั้นกลับแผ่วลงในหูของผู้กำกับ ราวกับทุกคำพูดถูกดูดเข้าไปในความตึงเครียด เขาก้มต่ำกว่าไม้เสียบไข่ปิ้ง พยายามไม่ให้ผู้การสังเกต ฝ่ามือร้อนจากถ่านที่เขาจับอยู่ ผิวไม่เล็กน้อยแต่เขาไม่สนใจ สายตาต้องไปที่ซองเอกสาร ทุกวินาทีเหมือนยืดยาวเป็นชั่วโมง ผู้การเดินไปทางตู้ ATM ผู้กำกับตามช้าๆเหมือนเงา เสียงหัวใจดังขึ้นทุกครั้งที่ฝีเท้ากระแทกพื้น เขารู้สึกถึงแรงดันอากาศรอบตัว และกลิ่นควันไข่ปิ้งกลับกลายเป็นเหมือนหมอกคลุมความคิด เมื่อผู้การก้มลงเปิดซองเอกสาร ผู้กำกับยกกล้องขึ้น มือสั่นเพราะความตื่นเต้นและกลัวถูกจับ แสงจากไฟถนนสะท้อนบนกระดาษ เผยให้เห็นเอกสารสำคัญที่เขาตามหา ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าอีกชุดหนึ่งดังมาใกล้ เขาหยุดชะงัก เหงื่อไหลลงมาที่ขมับ ผู้กำกับกลั้นลมหายใจ ภาพทุกอย่างชัดเจนบนกล้องแต่ความเสี่ยงก็สูงที่สุด ผู้การเงยหน้ามองไปรอบ ฮ่าฮ่า ราวกับสัมผัสบางอย่างผิดปกติ แต่ยังไม่ทันรู้ตัว ผู้กำกับเอียงตัวหลบเงา ลมหายใจร้อนของเขาเกือบผสมกับควันไข่ปิ้ง และในวินาทีถัดมา ผู้การหันมามองตรงไปที่เขา ดวงตาที่เฉียบคมเหมือนมองทะลุผ้ากันเปื้อน ผู้กำกับรู้สึกถึงความเย็นสะท้อนผ่านกระดูกสันหลัง หัวใจหยุดเต้นชั่วครู่ เขาเหมือนถูกจับได้ในฉากฝันร้ายที่ไม่มีวันหลุด ควันไข่ปิ้งลอยขึ้นปกคลุมใบหน้า เสียงรอบตัวเบลอเหมือนอยู่ใต้น้ำ ผู้กำกับค่อยๆชูกล้องขึ้น มือสั่นแต่สายตาแน่วแน่ เขารู้ว่าต้องถ่ายเอกสารนี้ให้ได้ ไม่ว่าความเสี่ยงจะสูงเพียงใด ผู้การก้าวเข้ามาใกล้ แต่ทันใดนั้นเสียงระฆังจักรยานดังขึ้น ผู้กำกับกระพริบตา และเห็นว่าเงาที่เขาเห็นเพียงแค่เป็นเด็กส่งของผ่านไป ความตึงเครียดคลายลงเล็กน้อยแต่ไม่มากพอ ผู้การยังอยู่ใกล้เกินไป หัวใจผู้กำกับยังเต้นรัว แต่เขาได้หลักฐานแล้ว และรู้ว่าไม่มีทางถอย ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อไปให้ถึงจุดช็อกสุดขีดที่ผู้กำกับเผชิญหน้าผู้การเต็มๆและคลี่คลายเรื่องให้มีความตึงเครียดสุดๆได้ คุณอยากให้ผมต่อจนจบไหม ได้เลยนี่คือการต่อเรื่องยาวไปสู่จุดช็อกสุดขีด ผู้กำกับค่อยๆเดินตามผู้การไป แต่ทุกย่างก้าวเหมือนก้าวบนขอบมีด เสียงฝีเท้าตัวเองดังก้องในหัวใจ กลิ่นควันไข่ปิ้งและถ่านร้อนยังลอยคลอรอบตัว ทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีวันหลุด ผู้การหยุดหน้าตู้ ATM หยิบซองเอกสารขึ้นมาอีกครั้ง แสงไฟสะท้อนบนตาเขาทำให้ดวงตานั้นเหมือนมองทะลุหัวใจผู้กำกับ ผู้กำกับกลั้นลมหายใจ พยายามไม่ให้มือสั่นขณะกดปุ่มกล้อง ฝนเริ่มโปรยปรายลงมาเบา ฮ่าฮ่า น้ำหยดบนผ้ากันเปื้อนและเสื้อ ผู้กำกับรู้สึกถึงความเย็นซึมเข้าไปในกระดูก แต่เขาไม่หยุด เพราะรู้ว่าชีวิตคนทั้งเมืองอาจขึ้นอยู่กับภาพที่เขาจะถ่าย ผู้การเปิดซองเอกสารอย่างใจเย็น เขาถอนหายใจยาว และเอ่ยคำพูดเบาๆแต่ชัดเจน ราวกับทดสอบใครบางคน ผู้กำกับหัวใจเต้นรัว เขาต้องรวบรวมความกล้าและความสงบในเวลาเดียวกัน ทันใดนั้นเสียงรถจักรยานยนต์เร่งเครื่องดังขึ้นใกล้ ฮ่าฮ่า ผู้กำกับสะดุ้ง มือเกือบทำกล้องหล่น ควันไข่ปิ้งลอยปกคลุมหน้าตา ฝนหยดลงบนเลนทำให้ภาพพร่าเล็กน้อย แต่เอกสารยังชัดเจนในเฟรม ผู้การหันมองไปรอบ ฮ่าฮ่า ราวกับสัมผัสถึงบางอย่างผิดปกติ ผู้กำกับชะงัก หัวใจเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ เขารู้ว่าหากถูกจับตอนนี้ทุกอย่างอาจจบลง ลมพัดแรงขึ้น ฝนกระหน่ำมากขึ้น ควันไข่ปิ้งและไอน้ำจากถนนร้อนๆกลายเป็นม่านหนา ผู้กำกับย่อตัวต่ำ มือยังคงกดกล้องนิ่ง เขาต้องถ่ายภาพนี้ให้ได้ ผู้การเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ สายตาคมกริบมองตรงไปที่เขา ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นจนแทบขาดใจ ผู้กำกับรู้สึกถึงเหงื่อไหลลงหลังคอ มือจับไม้เสียบไข่ปิ้งแน่นราวกับเป็นอาวุธเดียวที่ป้องกันตัว ทันใดนั้นผู้การยิ้มบาง ฮ่าฮ่า ราวกับรู้ว่ามีใครบางคนอยู่ใกล้ ผู้กำกับเผลอกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ลมหนาวพัดแรงทำให้ควันไข่ปิ้งลอยวนรอบตัว เขารู้สึกเหมือนอยู่ในวงล้อมของเงาและไฟ แต่ในจังหวะที่ผู้การใกล้มากที่สุด ผู้กำกับยกกล้องขึ้น กดปุ่มถ่ายภาพ เสียงชัตเตอร์ดังชัดในหู เหมือนระเบิดความจริงทั้งหมดออกมาพร้อมกัน ผู้การชะงัก ดวงตากวาดไปทั่วแต่สายตาผู้กำกับนิ่งและหนักแน่น ฝนและควันไข่ปิ้งปกคลุมรอบตัว ผู้กำกับรู้สึกถึงอากาศเหมือนถูกบีบ แต่ใจมั่นคง เขาได้หลักฐานแล้ว และไม่มีใครสามารถปิดบังความจริงได้อีก ผู้การถอยหลัง ใบหน้าสะท้อนความตกใจ ผู้กำกับยืนตัวตรง มือยังคงจับกล้องแน่น และรู้ว่าชีวิตของเขาเพิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาล ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อฉากสุดท้ายที่ระทึกและจบเรื่องให้ผู้กำกับสามารถเอาชนะผู้การหรือเผชิญหน้าความอันตรายเต็มๆทำให้เรื่องมีจุดคลายเครียดและความระทึกสูงสุด คุณอยากให้ผมเขียนฉากสุดท้ายนั้นต่อไหม ได้เลยนี่คือการต่อไปสู่ฉากสุดท้ายระทึกและคลายเรื่อง ผู้การก้าวถอยหลัง ดวงตาสั่นระริกเหมือนพยายามประเมินสถานการณ์ ฝนตกหนักขึ้น ผ้าและเสื้อของเขาเปียกชุ่ม ควันไข่ปิ้งจากเตาเล็กๆลอยเป็นม่านหนา ผู้กำกับยังคงยืนตัวตรง มือจับกล้องแน่น ไม่ยอมละสายตาจากผู้การ ผู้การพูดเบาๆแต่เสียงแผ่วราวกับสั่นสถาน ใครอยู่ตรงนั้น ผู้กำกับไม่ตอบ เพียงก้าวช้าๆเข้าหาผู้การ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ในปอด ทุกก้าวเหมือนเดินบนขอบเว ผู้การถอยไปชนกำแพงอาคารเก่า ฝนกระหน่ำทำให้พื้นลื่น ผู้กำกับย่อตัวต่ำ กล้องยังคงจับทุกการเคลื่อนไหวของผู้การ ภาพชัดเจนจนสามารถพิสูจน์ความผิดได้ ทันใดนั้นผู้การฉุดซองเอกสารขึ้นสูง สายตาโกรธเกรี้ยว ราวกับพร้อมจะทำลายหลักฐานทันที ผู้กำกับรู้ว่าถ้าเขาช้าไปแม้เสี้ยววินาที ทุกอย่างจะสูญเปล่า ฝนและควันไข่ปิ้งปกคลุม เสียงถ่านแตกไฟจากเตายังคงก้องในหู ผู้กำกับรวบรวมแรงใจ เอียงตัวหลบเงา และในจังหวะเดียวกดปุ่มชัตเตอร์อีกครั้ง ภาพทุกการกระทำของผู้การถูกบันทึกลงกล้อง แสงไฟและฝนตกส่องเงาผู้การอย่างชัดเจน ผู้การชะงัก ใบหน้าขาวซีดด้วยความตกใจ ฝ่ามือสั่นจนซองเอกสารแทบหล่น ผู้กำกับก้าวเข้าใกล้ สายตาเย็นเยียบแต่มั่นคง เขารู้ว่าครั้งนี้เป็นโอกาสครั้งสุดท้าย ผู้การพยายามถอยหนี แต่ลื่นไถลบนพื้นเปียก ผู้กำกับยื่นมือไปจับ ซองเอกสารหล่นลงพื้น กระดาษกระจายเป็นทางยาว ฝนและลมพัดกระดาษกระจัดกระจาย ผู้กำกับเก็บขึ้นอย่างรวดเร็ว และถ่ายภาพซ้ำทุกมุม เสียงฝีเท้าจากคนอื่นเริ่มใกล้เข้ามา ผู้กำกับรู้ว่าเวลาเหลือน้อย เขาย่อตัวและวิ่งไปทางซอยเล็ก ฮ่าฮ่า ผู้การพยายามลุกตาม แต่ความลื่นและน้ำฝนทำให้เขาสะดุด ผู้กำกับหันหลังไปมอง ภาพผู้การถูกถ่ายชัดเจนในกล้อง เขารู้สึกถึงความโล่งใจเล็ก ฮ่าฮ่า แต่ก็รู้ว่าภารกิจยังไม่จบ เขาต้องนำหลักฐานไปถึงมือผู้บังคับบัญชา ฝนตกหนักขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ควันไข่ปิ้งลอยผสมกับไอน้ำจากถนนร้อน เสียงรถผ่านและฝีเท้ารอบข้างคล้ายสะท้อนอยู่ในหัวใจ ผู้กำกับก้าวเข้าไปในซอยมืด มือยังจับกล้องแน่น ซองเอกสารอยู่ในมือ และครั้งนี้เขาเป็นคนควบคุมชะตากรรมเอง ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อฉากจบของเรื่องอย่างเต็มรูปแบบให้ผู้กำกับส่งหลักฐานและปิดคดีอย่างระทึกหรือทำให้จบแบบช็อกสุดๆให้ผู้ฟังใจหายไปพร้อมกัน คุณอยากให้ผมเขียนฉากจบต่อเลยไหม ได้เลยนี่คือการต่อไปสู่ฉากจบระทึกเต็มรูปแบบของเรื่อง ผู้กำกับวิ่งเข้าไปในซอยมืด ฝนตกหนักจนเสื้อและผ้ากันเปื้อนเปียกชุ่ม แต่หัวใจยังเต้นแรงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขารู้ว่าหลักฐานในมือเป็นสิ่งเดียวที่จะเปิดเผยความจริง ควันไข่ปิ้งจากเตาเล็กๆที่เขาทิ้งไว้ลอยขึ้นคลอรอบตัว ผสมกับไอน้ำจากถนนร้อน ทำให้ซอยมืดราวกับอยู่ใต้หมอกหนา เสียงฝีเท้าผู้การไล่ตามมาใกล้เข้ามา ผู้กำกับรีบซ่อนตัวหลังถังขยะและเสาไฟเก่า ผู้การหยุดชะงัก เสียงฝีเท้าดังก้องอยู่รอบตัว เขามองไปรอบๆด้วยสายตาที่เย็นชา เหมือนรู้สึกถึงเงาที่ซ่อนอยู่ ผู้กำกับกลั้นลมหายใจ มือจับซองเอกสารแน่น มืออีกข้างยังคงถือกล้องนิ่ง ทันใดนั้นผู้กำกับเห็นแสงไฟสลัวจากท้ายซอย เขารีบวิ่งตรงไป ฝนและควันไข่ปิ้งปกคลุมร่าง พื้นลื่นทำให้ทุกย่างก้าวต้องระวัง แต่เขาไม่หยุด เพราะรู้ว่าถ้าไม่ไปทันทุกอย่างจะสูญเปล่า ผู้การพยายามตามมา แต่ลื่นล้มลงกับพื้นเปียก ฝ่ามือซุกลงไปในน้ำขัง ใบหน้าสะท้อนความโกรธและตกใจ ผู้กำกับไม่หันไปมอง เพียงวิ่งต่อด้วยความเร็วเต็มที่ ซอยเล็กๆนำไปสู่ร้านกาแฟร้าง ผู้กำกับพุ่งเข้าไปด้านใน ซ่อนตัวหลังโต๊ะเก่า ยกกล้องขึ้น ตรวจสอบภาพในหน้าจอ ทุกการกระทำของผู้การถูกบันทึกชัดเจน ซองเอกสารยังอยู่ในมือ หลักฐานทั้งหมดปลอดภัย ฝนภายนอกตกหนักจนกระจกสั่น เสียงฟ้าร้องเบาๆคลอเหมือนประกอบฉากความตึงเครียด ผู้กำกับถอนหายใจ เหงื่อและน้ำฝนผสมกันไหลลงมาที่ขมับ แต่ใจเต็มไปด้วยความโล่งใจเล็ก ฮ่าฮ่าเขารู้ว่าครั้งนี้สามารถเอาผู้การออกจากตำแหน่งได้ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าอีกชุดดังมาจากด้านนอก ผู้กำกับก้าวออกจากโต๊ะ ซ่อนตัวหลังประตูร้าน สายตาจับภาพทุกการเคลื่อนไหว ผู้การพยายามลุกขึ้นอีกครั้ง แต่พื้นลื่นและฝนตกทำให้เขาสะดุดซ้ำ ผู้กำกับรีบเปิดไฟฉุกเฉินในร้าน สาดแสงไปยังผู้การ ภาพของผู้การปรากฏชัดเจนในแสงสว่างและฝน กล้องถ่ายภาพต่อเนื่อง ทุกช็อตเป็นหลักฐานที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ผู้การถอยหลัง ใบหน้าช็อกและขาวซีด ผู้กำกับก้าวเข้าไปใกล้ มือยื่นกล้องและซองเอกสาร เสียงฝีเท้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาใกล้ ผู้กำกับรู้ว่าเวลาเหลือน้อยที่สุด ผู้การทรุดตัวลง สายตาเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ ผู้กำกับยืนตัวตรง มือยังจับกล้องแน่น ฝนตกและควันไข่ปิ้งยังลอยคลอรอบตัว แต่ครั้งนี้เขาไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เพราะความจริงถูกเปิดเผย และเขาคือคนควบคุมชะตากรรมครั้งนี้ ถ้าคุณต้องการผมสามารถเขียนฉากหลังจบเพิ่มเติมให้เห็นผลลัพธ์ของหลักฐานที่ผู้กำกับเก็บมา เช่นผู้การถูกจับการเปิดโปงคดีเต็มรูปแบบหรือฉากโล่งใจหลังความตึงเครียดทำให้เรื่องมีความสมบูรณ์ที่สุด คุณอยากให้ผมเขียนฉากหลังจบต่อไหม ได้เลยนี่คือฉากหลังจบเต็มรูปแบบของเรื่องให้ความรู้สึกสมบูรณ์และระทึกต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจรีบเข้ามาถึงร้าน ฝนตกกระหน่ำเสียงกระทบกระจกและพื้นลื่น ผู้กำกับยื่นซองเอกสารให้หัวหน้าหน่วย กล้องยังคงบันทึกภาพผู้การอย่างชัดเจน ทุกช็อตเป็นหลักฐานเด็ดที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ ผู้การทรุดตัวลงกับพื้น ใบหน้าช็อกและขาวซีด สายตาเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ มือสั่นพร่าด้วยความกลัว เขาพยายามพูดแต่เสียงติดขัด เหมือนรู้ตัวว่าทุกอย่างจบลงแล้ว ผู้กำกับยังยืนตัวตรง ฝนชโลมเสื้อและผมจนเปียกโชก ควันไข่ปิ้งและไอน้ำจากถนนร้อนลอยรอบตัว แต่ใจมั่นคงและสงบ เขาเดินเข้าไปใกล้ผู้การ ยื่นกล้องและซองเอกสารให้เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาพและเอกสารอย่างรวดเร็ว ใบหน้าผู้การเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความตกใจ แล้วกลายเป็นความยอมรับความจริง ผู้กำกับถอนหายใจยาว โล่งใจที่ความพยายามทั้งหมดไม่สูญเปล่า ฝนภายนอกยังตกหนัก เสียงฟ้าร้องคลอเบา ฮ่าฮ่าผู้กำกับเดินออกไปยังถนนเปียก ถนนสะท้อนแสงไฟเป็นเส้นยาว เขารู้สึกถึงความเหน็ดเหนื่อยผสมความสุข เพราะเมืองนี้ปลอดภัยจากอำนาจชั่วแล้ว ผู้การถูกนำตัวขึ้นรถตำรวจ สายตาของเขามองผู้กำกับครั้งสุดท้าย เต็มไปด้วยความพ่ายแพ้และความเสียใจ ผู้กำกับไม่หันกลับ เขาเดินต่อไป ฝนและควันไข่ปิ้งปกคลุมร่าง แต่ครั้งนี้เขารู้สึกอิสระและเข้มแข็ง กลางถนนเปียก ผู้กำกับยกกล้องขึ้น ตรวจสอบภาพอีกครั้ง ภาพทุกช็อตสมบูรณ์ หลักฐานไม่สามารถบิดเบือนได้ เขายิ้มบาง ฮ่าฮ่าใจเต็มไปด้วยความพอใจ และรู้ว่าความยุติธรรมชนะครั้งนี้ ร้านขายไข่ปิ้งเล็กๆ ที่เขาปลอมตัวอยู่ กลับกลายเป็นฉากของชัยชนะ แม้จะมีควันไอน้ำและฝน แต่ทุกสิ่งกลายเป็นพยานของความจริง ผู้กำกับค่อยๆเดินจากไป ในใจเต็มไปด้วยความสงบ และความรู้ว่าภารกิจครั้งนี้สำเร็จลุล่วงอย่างสมบูรณ์ ถ้าต้องการผมสามารถต่อฉากพิเศษท้ายเรื่องเพิ่มให้ผู้กำกับมีโมเมนต์สะท้อนชีวิตหลังเหตุการณ์ เช่นยืนดูเมืองสงบเงยหน้าฝนหรือภาพผู้คนรอบข้างเปลี่ยนไป ทำให้เรื่องจบแบบมีทั้งความระทึกและความซาบซึ้ง คุณอยากให้ผมเขียนฉากสะท้อนชีวิตนี้ต่อไหม ได้เลยนี่คือตอนจบที่สมบูรณ์และสง่างามของเรื่อง ฝนเริ่มซาลง เสียงหยดน้ำกระทบพื้นถนนเบาลงเรื่อย ฮ่าฮ่า ผู้กำกับยืนอยู่หน้าร้านไข่ปิ้งเก่า ควันเล็กๆยังคงลอยคลอรอบตัว แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงบ เขาหันมองไปรอบๆถนนเปียก แสงไฟสะท้อนบนผิวน้ำ เหมือนภาพเมืองทั้งเมืองกำลังลุกสว่างด้วยความจริง ผู้คนบางตาเดินผ่าน ไม่รู้เลยว่าความชั่วร้ายถูกจับไว้เรียบร้อยแล้ว ผู้กำกับยิ้มบาง ฮ่าฮ่า มือยังถือกล้องแน่น แต่หัวใจเบาและสงบ เขารู้ว่าภารกิจสำเร็จ หลักฐานถูกส่งต่อไปยังผู้บังคับบัญชา ผู้การถูกจับ ความยุติธรรมปรากฏชัด เขาเดินไปยังมุมถนน หยุดมองฟ้าที่เริ่มโปร่ง ฝนซาลงเหลือเพียงไอน้ำจากถนนร้อนและควันไข่ปิ้งเล็ก ฮ่าฮ่า เสียงรถและผู้คนกลับมาเป็นปกติ เมืองค่อยๆกลับสู่ชีวิตประจำวัน ผู้กำกับถอนหายใจยาว รู้สึกถึงความสงบที่แผ่เข้ามาในใจ เขายิ้มให้กับตัวเอง รู้ว่าแม้จะต้องเสี่ยงและเหน็ดเหนื่อย เขาก็ทำสิ่งที่ถูกต้องจนถึงที่สุด และในความเงียบสงบของเมืองที่ฝนเพิ่งผ่าน ผู้กำกับเดินจากไป พร้อมความรู้สึกว่า วันนี้ความจริงชนะและชีวิตยังคงเดินต่อ ถ้าต้องการผมสามารถทำเวอร์ชั่นเสียงบรรยายเต็มโดยเว้นจังหวะและน้ำเสียงให้อ่านได้ไหลลื่นสำหรับการทำ audiobook โดยเฉพาะ คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นนั้นไหม